กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้รถพาทุกท่านมาชมข้าวสาลีค่ะ วันนี้ข้าวสาลีก็ได้เริ่มออกรวงแล้วนะคะ ตรงแปลงที่รถเคย ให้ท่านได้ชมนั่นเองนะคะ รถมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้นี่ เห็นไหมคะเขางามมากเลยค่ะทุกคนเป็นข้าวสาลีนะคะ ข้าวสาลีที่นี่นะคะมันก็จะเหมือน เอ่อจะเปรียบไปก็จะเหมือนข้าวบ้านเราจะมีข้าวเหนียวและข้าวเจ้านะคะ ที่นี่ของฝรั่งเขาก็จะเป็นข้าวสาลีนะคะ ชนิดที่แบบ ถ้าจะเปรียบไปก็อย่างที่เราบอกแหละค่ะเหมือนข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านะคะ ข้าวชนิดนี้ก็น่าจะเป็นข้าวเจ้านะคะ ทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ กำลังจะเหมือนกับมี น้ำนมนะคะ เริ่มตั้งน้ำนมแล้ว เริ่มมีน้ำนมเนาะเริ่มเป็นน้ำนมเหมือนเหมือนข้าวบ้านเราอะค่ะ สูงเหมือนกันนะคะทุกคน เท่าบ่ารถเลยนะคะ ประมาณอยู่ในระดับบ่ารถนะคะ ถ้ารถลงไปตอนนี้รถอยู่บน อยู่ข้างบนแปลงนะคะ เห็นไหมคะทุกคน สวยนะคะ แปลงนี้ก็สวย ตรงช่วงป้องช่วงลำเขาจะคล้ายๆ จะว่าคล้ายข้าวบ้านเราก็ก็ใช่ค่ะ ทุกคนมันเป็นป้องเป็นป้องนะคะ เป็นป้องเป็นข้อๆเหมือนข้าวต้นข้าวบ้านเราเลยจ้ะ นี่ สวยงามมากค่ะ แต่รวงเขาจะไม่เหมือนข้าวเนาะจะไม่เหมือนรวงข้าวนะคะ จะเป็นแบนๆนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะเราออกมาวิ่ง เหงื่อแตกโซกเลยค่ะทุกคน สวยงามค่ะ ทุ่งข้าวทุ่งข้าว นี่นะคะ ให้ดูตรงด้านหลังนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้รถยืนอยู่บนถนนนะคะ เขาอยู่ในระดับเกือบไหล่ของรถนะคะ ถ้ารถเดินลงไปถอยหลังลงไปเขาน่าจะอยู่ เดี๋ยวรถลงให้ดู เห็นไหมคะ อยู่ในระดับบ่า ไม่ถึงกับท่วมหัวนะคะ อยู่ระดับบ่าของรถเนี่ยค่ะ สูงเหมือนกันนะคะรู้ว่าพันธุ์เนี้ยสูงเนาะ เป็นข้าวที่สูงมอร์เกน เห็นไหมคะ สูงมากสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เร็วมากเลยนะคะโตเร็วตอนนั้นที่เราอัปเดตให้ดูเขายังเล็กๆนะคะ พอเขาโตขึ้นมามั่งแล้วเราก็เลยอยากอัปเดตให้ดูตอนที่เขาโตขึ้นมานะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะเราจะอัปเดตให้ดูว่าหลังจากที่เขาเริ่มแก่แล้ว แล้วก็ ช่วงเก็บเกี่ยวเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ก็ดู ตอนที่เขาเริ่มออกรวงไปก่อนนะคะ โอ้ยดูเหงื่อเหงื่ออาบตัวนะคะทุกคนเราออกมาวิ่ง เราวิ่งมาก็ประมาณ เดี๋ยวให้ดูนะคะนู่นตรงข้างหลังหมู่บ้านนะคะประมาณ สี่ห้า กิโลนะคะไปกลับก็ เกือบสิบโลเหมือนกันค่ะทุกวัน ทุกวัน ก็จะมาวิ่งเส้นนี้ทุกวันนะคะรถจะมาวิ่งประจำอยู่ตรงเส้นนี้เพราะว่าเส้นอื่นรถนานๆจะไปทีนะคะรถจะชินกับเส้นนี้ ชินถนนเวลาวิ่งเพราะบางทีมันก็ อาจมีสะดุดอะไรเงี้ยนะคะรถเคยไปถนนเส้นอื่นมีสะดุดด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมาเดี๋ยวจะยุ่งนะคะ เราก็เลยต้องมาเส้นนี้ค่ะมาเส้นมาวิ่งเส้นนี้เป็นประจำ โอ้โหอันนี้คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะเราเอาลูกชายไปส่งแล้วแล้วเราก็ ออกมาวิ่งก่อนนะคะออกมาวิ่ง แล้วถึงจะได้กลับไปทำภารกิจประจำวันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่รถต้องทำในทุกๆวันนะคะทุกคนนี่คือภารกิจประจำวันของรถนั่นเองนะคะ ออกกำลังกาย คนเราถ้าจะทำแต่งานอย่างเดียวไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเลยนะคะมันก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่าตัวรถเองก็หลักสี่เข้าไปแล้วนะคะสี่กว่าๆแล้วมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยทรุดโทรมลงนะคะแล้วก็ทรุดโทรมเร็วเร็วลงไปนั่นเองนะคะ รถก็เลยอ่ามาดูดูแลและออกกำลังกายบ้างนะคะเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ แต่ก็เหนื่อยนะคะทุกคนเหนื่อยนะคะ เปียกหมดนะคะ สวยงามค่ะทุกคน โอ้เป็นไงคะ ทุ่งนี้นี่ถือว่างามมากเลยเนาะทุกคนเนาะ สวยงามมากค่ะ สวยงามสวยงาม บรรยากาศตอนเช้าๆได้กินยามเช้าแล้วชื่นใจอวนยามเช้าๆชื่นใจยิ่งนัก สูดบรรยากาศดีๆค่ะทุกคน เหงื่อหัวล้านออกอีกแล้วนะคะช่วงนี้แดดแรงนะคะแดดแรงมาก แล้วก็สีสีผิวเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน ปกติแล้วก็จะไม่ใช่คนขาวมากแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้สีเข้มขนาดนี้นะคะตอนนี้โอ้เวลาเดิน เวลาที่ ฝรั่งเห็นนะคะฝรั่งมองเอ๊ะทำไมรถเปลี่ยนสีอะไรประมาณนั้นนะคะสีผิวเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะว่าออกกำลังกายทุกวันแล้วช่วงนี้แดดแรงทุกวันนั่นเองค่ะทุกคน คือรถไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนแต่สีผิวอย่างเดียว <laughs> เปลี่ยนแต่สีผิวอย่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> ออกกำลังกายนี่ข้อเสีย ของช่วงหน้าร้อนก็คือสีผิวนะคะทุกคน ขนาดตัวรถเองเนี่ยทั้งทั้งกันแดดนะคะทั้งโลชั่นทั้งกันแดดแต่ว่าแดดที่นี่มันแรงจริงๆค่ะทุกคนมันเอาไม่อยู่นะคะ แดดแรงมากๆ สวยมากเลยนะคะคลิปนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมนะคะพบเจอกับรถได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ส่วนข้าวแปลงนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่เขาเริ่มแก่แล้วก็ ช่วงที่เขาใกล้เก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่งเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆนะคะ พบเจอกับรถได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รถด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ